เฮ้ย รองเท้ารองเท้ามาได้ไงวะ ช่วยเหรอช่วยช่วยอะไรอะ เฮ้ย คุณเดี๋ยวก่อนค่ะคุณ
โถย
หยุดก่อนค่ะคุณหยุดก่อนค่ะหยุดก่อนค่ะ
มีอะไรอ่ะ
เอ่อคุณขายไอติมใช่ไหมคะ
เออ
งั้นฉันขอซื้อไอติมหน่อยนะคะมีรสอะไรบ้างอะคะ
อ๋อไม่ไม่ได้นะครับ คือวันนี้ผมไม่ได้ขายอ่ะมันมีแต่ถังไอติมเปล่าๆอ่ะงั้นผมไปก่อนนะ
เอ้ยคุณคะเดี๋ยวก่อนสิคะคุณ คุณคะคุณ คุณกลับมาก่อน จะช่วยยังไงดีวะ เฮ้ย โทรหาตำรวจ ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจเหรอคะ มีคนร้ายลักพาตัวเด็กค่ะใส่ถังไอติมติดท้ายรถมอไซค์ค่ะตอนนี้คนร้ายกำลังมุ่งหน้าออกจากหมู่บ้านสามโคกค่ะคุณตำรวจรีบจับตัวด่วนเลยนะคะ ค่ะ
หยุดหยุด
เออเออ เออ มีอะไรหรือเปล่าครับคุณตำรวจ
คือเราได้รับแจ้งว่ามีชายต้องสงสัยเนี่ยลักพาตัวเด็กใส่ไว้ในถังไอติมนะครับแล้วก็ผูกติดไว้กับท้ายรถมอเตอร์ไซค์
ฮะอะไรนะครับ ไม่ใช่ผมนะครับคุณตำรวจ
ใช่ค่ะคนนี้แหละค่ะจับเลยค่ะคุณตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ยคุณจะมากล่าวหาผมแบบนี้ไม่ได้นะครับหลักฐานก็ไม่มีจะมาปักปั๊มผมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ทำไมจะไม่มีหลักฐานล่ะคะ คุณตำรวจก็ลองเปิดถังไอติมดูสิคะ
อ๋ออย่านะครับคุณตำรวจไอในถังเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกครับ
มีไม่มีเนี่ยก็ต้องขอเปิดดูก่อนนะครับ
ไม่มีอ่ะ
เออเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่ามันไม่มีอะไรเลยครับ
เป็นไปไม่ได้อะ
<laughs> นี่คุณ ถ้าจะมากล่าวหาผมเนี่ยหลักฐานมันต้องแน่นหน่อยนะครับ ถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ยผมแจ้งความกลับข้อหาใส่ร้ายผมได้นะครับ
เอ่อคือเจ้าหน้าที่ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เข้าใจคุณผิด
ไม่เป็นไรครับถ้างั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับคุณตำรวจ ไม่ได้แดกกูหรอกเว้ย เฮ้ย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  เชี่ยตำรวจ เอาไงดีวะ เอามานี่ เอามือมา
พ่อ พ่อจะพาผมไปไหน
อยู่นิ่งๆมือมา มานี่ แกรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉันกลับมา
พ่อปล่อยผมไปเถอะนะ ผมขอร้องล่ะ
เงียบ อย่าส่งเสียงดังไปอันขาด ไม่งั้นเนี่ยแกเจอดีแน่อยู่เฉย เอามานี่ ไป แกอย่าคิดนะว่าจะมีใครมาช่วยแกได้อะ
พ่อปล่อยผมไปเถอะนะครับ ผมขอร้องล่ะ
<laughs> ไอ้ปล่อยอะปล่อยแน่นอนเว้ยแต่จะปล่อยในที่ที่ฉันได้เงินเท่านั้น <laughs> ไป
เฮ้ย อยู่นะเว้ย
เฮ้ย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 
คุณโดนจับแล้วข้อหาลักพาตัวเด็กและกักขังหน่วงเหนี่ยว
นี่พวกแกรู้ได้ไงวะ
ที่ฉันรู้เนี่ยก็เพราะว่าแกเนี่ยมันเป็นคนเลวไง
ไปกันเถอะจ่า
เดี๋ยวค่ะคุณตำรวจ
อะไรอีกอะคุณ
คือฉันว่าเราสะกดรอยตามผู้ชายคนนั้นไปดีกว่านะคะ
นี่คุณจะบ้าเหรอครับก็เห็นเห็นอยู่ว่าผู้ชายคนนั้นเขาไม่ได้ลักพาตัวเด็กไปเลยสักนิดอย่างที่คุณกล่าวหา ผมว่านะคุณเนี่ยตาฝาดไปเองมากกว่า
ฉันไม่ได้ตาฝาดนะคะฉันเห็นจริงๆค่ะว่าเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะอยู่ในถังไอติม นี่ไงคะหลักฐาน เนี่ยค่ะ
เอาไงดีอะจ่า
แล้วเราจะเชื่อได้ยังไงอะครับว่าคุณพูดความจริงอะ
เอองั้นเอางี้นะคะ ถ้าเราสะกดรอยตามผู้ชายคนนั้นไปแล้วจับไม่ได้ว่าเขาลักพาตัวเด็กจริงๆเนี่ย ฉันจะยอมให้พวกคุณจับฉันข้อหาแจ้งความเท็จค่ะ
คุณจะบ้าเหรอ
ฉันไม่ได้บ้านะคะ เพราะว่าฉันมั่นใจค่ะว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนร้าย เชื่อฉันเถอะนะคะ คุณตำรวจ ฉันว่าเรารีบไปก่อนเถอะค่ะ ก่อนที่จะไปช่วยเด็กไม่ทันนะคะ
ตกลง งั้นรีบตามผู้ชายคนนั้นไปกันเถอะ จ่าไปเอารถ
โอ้ย
เอาตัวไปเลยค่ะคุณตำรวจ
เออไม่นะครับคุณตำรวจไอโฟนลูกพ่อลูกบอกไปสิครับว่าเราสองคนเป็นพ่อลูกกันอะ
นี่ คุณเป็นพ่อเด็กเหรอเนี่ย
ใช่ครับผมเป็นพ่อของน้องไอโฟนอะพ่ออะไรจะมาลักพาตัวลูกอะครับไม่มีทางหรอกครับใช่ไหมไอโฟนลูกพ่อ บอกไปดิวะ
คือว่า
บอกให้บอกไงวะแกให้ฉันโดนจับหรือไงฮะ
น้องจ๊ะ น้องมีอะไรอยากจะบอกพี่กับตำรวจไหม พูดออกมาได้เลยนะน้อง พูดความจริง น้องไม่ต้องกลัวนะ พี่กับตำรวจอะอยู่นี่แล้ว
ผู้ชายคนนี้เป็นพ่อเลี้ยงผม เขาจะเอาผมไปขายครับ
ไปมานี่ มา
พ่อ พ่อจะพาผมไปไหน
ไปไหนงั้นเหรอ ฉันก็จะเอาแกไปขายไงวะในเมื่อแม่แกตายไปแล้วเนี่ยแกคิดเดี๋ยวว่าฉันจะเลี้ยงแกให้มันเปลืองตังค์อะสู้ไปขายแลกตังค์ไม่ดีกว่าเหรอไป
อย่านะพ่อ อย่าเอาผมไปเลย ผมขอร้องล่ะ
แกไม่ต้องมาขอร้องอะไรจากฉันแล้วก็อย่ามาเรียกฉันว่าพ่อด้วยเพราะฉันไม่ใช่พ่อแท้ๆของแกเว้ยและฉันก็จะไม่เลี้ยงแกให้มันเปลืองข้าวสุกไป
ไม่นะ ผมไม่ไป
ไม่ไปเหรอ ห่วงมันมากใช่ไหมฮะ ไป ไปอย่าโผล่ขึ้นมาฉันไม่อยากเจ็บตัวฉันบอกให้หมอบ หมอบลงไป เฮ้ยแก
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แกไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเด็กคนนี้อีกต่อไป เอาตัวไปเลยค่ะคุณตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฝากไว้ก่อนนะพวกแกเฮ้ยปล่อยฉันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องไม่ต้องกลัวแล้วนะ ไม่มีใครมาทำอะไรน้องอีกต่อไปแล้ว
แม่ผมก็จากไปแล้ว พ่อผมก็จากไปแล้ว แถมพ่อเลี้ยงยังคิดไม่ดีกับผมอีก แล้วต่อไปนี้ผมจะอยู่กับใครล่ะครับ
แล้วน้องไม่มีญาติที่ไหนเลยเหรอ งั้นน้องไปอยู่กับพี่นะ พี่เนี่ยจะอุปการะน้องเอง
จริงเหรอครับ
จริงสิ เลี้ยงเด็กคนเดียวอ่ะ พี่เลี้ยงไหว
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ ที่ช่วยผม ผมจะไม่ลืมบุญคุณพี่ ผมสัญญา ถ้าผมโตขึ้น ผมจะตอบแทนบุญคุณพี่แน่นอนครับ
แค่น้องเป็นเด็กดีเนี่ย แค่นี้ก็ตอบแทนบุญคุณพี่แล้ว
บ้านลูกค้าอยู่แถวไหนวะเนี่ย ในแมปก็บอกว่าอยู่แถวนี้นี่หว่า เออฮัลโหลครับคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าบ้านคุณลูกค้าอยู่แถวไหนครับ พอดีผมหาไม่เจอครับ
แล้วตอนนี้คุณอยู่ไหนอะ
เออผมอยู่สวนสาครับ แถวแถว ตรงที่มีรูปปั้นคนอยู่ครับ
ตอนนี้ฉันอยู่ในซอยแถวสวนสาธารณะนี่แหละ เดี๋ยวออกไปเอา
ให้ผมไปส่งก็ได้นะครับ
ก็บอกเดี๋ยวออกไปเอาไงฉันมีธุระแถวสวนพอดีแค่นี้นะกำลังเดินไปโว้ยร้อนเว้ย
ครับครับ นี่หุ่นมันขยับเองหรือตาฝาดวะเนี่ย หรือว่าคนจริงๆวะเนี่ย
น้องน้อง ไหนพิซซ่าที่พี่สั่งไว้อะ
อ๋อ นี่ครับ
ค่าพิซซ่าเท่าไหร่
สี่เก้าเก้าครับ
อ่ะเอาไปห้าร้อยไม่ต้องทอน
ขอบคุณครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยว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  ทำไมฉันได้กล่องเปล่าวะ พิซซ่าที่ไหนไปไหน น้อย นี่แกอย่าบอกนะว่าแกขโมยพิซซ่าฉันไปอ่ะ
ไม่ใช่นะครับพี่ ตอนที่ผมเอามามันก็ยังมีอยู่เลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันหายไปได้ไงครับ
เฮ้ย นี่แกพูดอย่างนี้หมายความว่าไงวะ แกหาว่าฉันขโมยพิซซ่าแกไปเหรอแกแกเห็นว่าฉันเพิ่งเดินมาเนี่ยฉันจะมาได้ยังไง
ผมไม่ได้หมายความว่าพี่เอาไปครับผมแค่สงสัยเฉยๆครับว่ามันหายไปได้ไง
แล้วทีนี้จะเอาไง แกจะรับผิดชอบไงไหนบอกมาดิ
จะให้ผมรับผิดชอบได้ไงครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปได้ไง
เอ๊ะ หรือว่าฉันจะแจ้งตำรวจดีนะ
เฮ้ยพี่พี่อย่าแจ้งความเลยนะครับ งั้นเอางี้ครับ นี่ครับ ผมคืนให้พี่ห้าร้อยส่วนอีกห้าร้อยเป็นค่าเสียหายเลยกันนะครับ แล้วพี่อย่าแจ้งความเอาเรื่องผมเลยนะครับผมไม่รู้จริงๆว่าพิซซ่ามันหายไปได้ไง
เออเอาไว้ก็ได้ เสียลมพิซซ่าก็ไม่ได้กิน วันวันเจอแต่แล้ววะเนี่ย ไปไปไปจะไปไหนก็ไปไปเสียลมเว้ยรำคาญ
ขอโทษครับ ขอโทษอีกครั้งครับพี่
ไปดิ
ครับ
เฮ้ยมันไปแล้วไปก้าวลงมาได้แล้ว โอ้ย
พี่กว่าจะไป คุยอะไรกันตั้งนานพี่อือหือขาก็ปวดไปหมดแล้วเนี่ย
เออนะนี่บ่นมากเลยนะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้เองคิดได้ไงวะทำท่าเนี้ย ปิ้วปิ้ว <laughs> ตลกว่ะ
โอ้ไม่ต้องหัวเราะเลยพี่ผมก็ไม่รู้จะทำท่าไหนแล้วเนี่ยจะเอาไหมล่ะพิซซ่าน่ะ
เอ้ยเอาดิ เฮ้ย นี่ น่ากินว่ะ อืม อ่า นี่
เอาไหมหมดเสียดาย
<laughs> เฮ้ยแต่ตอนเนี้ย รีบไปเถอะว่ะเดี๋ยวมันจับมาเห็นแล้วจะซวย เฮ้ยแต่พิซซ่านี้แป้งเยอะนะ
แป้งพิซซ่าพี่
แป้งมึงเนี่ยเต็มเลยเนี่ยไป
จะเล่นมุกอีกไปเร็ว
ไม่นึกเลยว่ะว่าแผนเนี้ยจะทำให้เราได้เงินฟรีแถมได้กินพิซซ่าฟรีอีกด้วยอ่ะ
นั่นดิพี่แผนพี่นี่โคตรชั่วเลย ไม่ใช่พี่แผนพี่นี่ดีเยี่ยมเลย
<laughs> ของอย่างเงี้ย มันแน่นอนอยู่แล้วเว้ย <laughs> นี่ไอ้ก้าวเฮ้ย นี่เอ็งไม่คิดจะล้างตัวก่อนกินไงวะ
โอ้โหพี่ล้างดิแต่ขอกินก่อนได้ไหมพี่เดี๋ยวมันจะหายร้อนเอาเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย
เออเออเออตามใจเองแล้วกัน
เออพี่งั้นอาทิตย์หน้าเราเอาแผนเดิมเลยเนาะฉันว่าถ้าเราไปพรุ่งนี้พี่เดี๋ยวคนจะสงสัยเอา
เฮ้ยไอ้นี่ความคิดดีนี่หว่า โอเค แล้วอาทิตย์หน้า เราใช้แผนเดิม <laughs>
มาพี่ชน
หืม
ไม่มีแก้วไม่เป็นไรชนพิซซ่าแทนแล้วกันมา
เอากันนะ
เอาเลย
มา ชนเลย
ชนเว้ย
มันเย่ โอ้ยกินพิซซ่าเลยเว้ย อืมชิ้นใหญ่
หืม
เป็นอะไรไอ้ไปส่งพิซซ่าเหมือนไปออกรบมาเลย
ก็ฉันซวยอะดิเจ๊
ซวยอะไรฉันไม่เข้าใจไหนเงินค่าพิซซ่า
ก็นั่นแหละที่ทำให้ฉันซวยอะ
ฮะ ไหนเล่ามาสิเรื่องมันเป็นยังไงฮะ
ก็ตอนที่ฉันไปส่งพิซซ่าที่บ้านลูกค้าแถวสวนสาธารณะ พอลูกค้ามาปุ๊บฉันก็ยื่นกล่องพิซซ่าให้เขาใช่ป่ะลูกค้ารับไปเปิดออกมาปุ๊บพิซซ่าหายหมดเลยอะเจ๊เหลือแต่กล่องเปล่าอะ
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงอะก็เจ๊เนี่ยเป็นคนทำเองกับมือแล้วมันจะหายไปไหน ไอ้ไอ้หรือว่าแกแอบกินพิซซ่าของลูกค้าแล้วไปโทษลูกค้า
จะบ้าเหรอเจ๊ใครจะไปทำอย่างนั้นน่ะ
ฉันจะไปรู้เหรอแล้วไหนเงิน
เออ คือ ฉันเอาเงินทั้งหมดให้ลูกค้าไปเลยจ้ะ
ฮะ
ก็ลูกค้าเขาบอกว่าถ้าไม่รับผิดชอบเขาจะแจ้งตำรวจจับฉันนะเจ๊ ฉันก็เลยให้ลูกค้าหมดเลย
ไอ้ไอ้แค่พิซซ่าหายเนี่ยนะจะแจ้งตำรวจ หรือว่าแกล้งทำมาเป็นบอกฉันว่าพิซซ่าหายแล้วลูกค้าให้รับผิดชอบแกก็เลยเอาเงินไปแล้วแกเนี่ยก็กลับมาบอกฉันว่าไม่รู้พิซซ่าหายไปไหนเพื่อที่จะให้ฉันเนี่ยไม่ต้องลงโทษแกแบบนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่นะเจ๊ ฉันไม่รู้จักลูกค้าคนนั้นซะหน่อย จะไปเป็นพวกเดียวกันได้ไงอะ ส่วนเรื่องตำรวจเนี่ย ฉันเห็นว่าลูกค้ามันจะเอาจริงอะฉันกลัวดิ ฉันก็เลยให้เงินลูกค้าไปหมดเลยอะเจ๊เชื่อฉันนะเจ๊
ไม่ ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นฉันไล่แกออกจากนี้ไปแกไม่ต้องมาทำงานที่ร้านฉันอีกแล้ว
เจ๊ เจ๊ไล่ผมออก แล้วผมจะเอาอะไรกินนะเจ๊
เรื่องนั้นน่ะฉันไม่รู้แต่ที่ฉันรู้เนี่ยคือฉันไม่คิดจะเอาคนที่โกหกแล้วก็คิดโกงฉันมาทำงานที่ร้านฉันหรอกเข้าใจไหมไปออกไปเลยเดี๋ยว ถอดเสื้อคืนด้วย แล้วรถมอเตอร์ไซค์อยู่ไหน
อยู่หน้าร้านครับเจ๊
เออจอดไว้นั่นแหละแล้วไม่ต้องเอาไปนะเข้าใจไหม มาไปได้แล้ว
ครับเจ๊
ลมเสีย
ไอ้ แล้วแบบนี้จะไปหางานจากที่ไหนวะเนี่ย
ไอ้ ไอ้ใช่ไอ้ปะเนี่ย เฮ้ยไอ้ไปไงมาไงวะ มาทำงานแถวนี้เหรอทำไมฉันไม่เคยเห็นแกเลย
พี่ฝัน พี่ฝันเนาะโอ้ฉันก็นึกว่าใคร ใช่พี่ ฉันทำงานร้านพิซซ่าแถวนี้ แต่ตอนนี้โดนไล่ออกแล้วอะ
อ้าว ทำไมเป็นงั้นน่ะ ไหนลองเล่าให้ฟังดิ
ก็ฉันไปส่งพิซซ่าจู่ๆพิซซ่ามันก็หายไปอะ แล้วลูกค้าก็เรียกค่าเสียหายอะแต่ฉันก็ให้ค่าเสียหายลูกค้าไปอะ แล้วก็กลับไปบอกความจริงกับเจ๊ที่ร้าน เจ๊ก็ไล่ฉันออกอะหาว่าฉันเป็นพวกเดียวกับลูกค้าอะ
เฮ้ย ดวงแกนี่มันซวยจริงๆเลยนะ แล้วนี่เอาไงต่ออ่ะจะไปทำงานที่ไหนล่ะ
ก็ยังไม่รู้เลยอะครับ ก็คงจะต้องหาหาไปก่อนอะ
เอาแบบนี้ไหมล่ะ แกสนใจมาเป็นคนสวนกับฉันไหม คนสวนคนเก่าอ่ะเขาเพิ่งเกษียณไปตำแหน่งเลยว่างสนใจปะล่ะ
จริงเหรอพี่ ได้เลยพี่
เอองั้นก็ดีเลยฉันจะได้ไปบอกเจ้านายฉันว่ามีคนสนใจอืมงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแกมาเจอฉันที่นี่เดี๋ยวฉันจะพาไปหาเจ้านาย
ได้ได้พี่ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะ
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน
ครับพี่ เอ๊ะ ไอหุ่นนั้นมันมาจากไหนวะ เมื่อสองวันก่อนยังไม่เห็นเลยเนี่ย แต่จะว่าไป ไอหุ่นนั้นมันก็ดูคุ้นๆเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ นี่หุ่นมันขยับเองหรือตาฝาดวะเนี่ย หรือว่าคนจริงๆวะเนี่ย
น้องน้อง ไหนพิซซ่าที่พี่สั่งไว้อะ
อ๋อ มันแปลกๆไงไม่รู้ว่ะ
ก็แถวนี้นี่หว่าทำไมหาไม่เจอวะ
ไม่ต้องโทรแล้ว เดี๋ยวพิซซ่าฉันนะ
รอแป๊บนะคะ นี่ค่ะ
เฮ้ย ทำไมมีแต่ถาดเปล่าวะพิซซ่าฉันไปไหน
เออมันจะเป็นไปได้ยังไงอะตอนที่ฉันเอามา มันยังมีอยู่เลยนะคะ
ก็นี่ไงเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหมายความว่าไงเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้อะมันจะหายไปไหนอะ คุณ คุณเอาไปซ่อนที่ไหนหรือเปล่าคะ
นี่ เธอจะบ้าเหรอเธอก็เห็นว่าฉันเพิ่งเดินมาเนี่ย ฉันจะไปซ่อนได้ยังไง สรุปเลยดีกว่าว่าเธอจะรับผิดชอบค่าเสียหายยังไง
เออ เออ คือว่า
ผมรู้ว่าพิซซ่าอยู่ไหนครับ
อะอะไร แกพูดเรื่องอะไรของแกวะ ตอนเนี้ยมีฉันกับผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่แค่สองคน ถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เอาไปอ่ะแล้วใครจะไปวะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เอาไป จะบ้าเหรอคุณ
เฮ้ย
โอ้ย บ้าเอ้ย หนาวเว้ย
มานี่ลงมานี่
เอ้ย
ลงมานี่
เราเอาไงดีวะพี่
เห็นนี่วะเฮ้ยเฮ้ย
จะไปไหน
ตำรวจจับผมทำไมครับเนี่ย ตำรวจมาได้ไงวะ
ฉันเป็นคนโทรแจ้งตำรวจมาเองแหละ
ผมต้องขอขอบคุณคุณมากๆนะครับ ผมอะตามจับแก๊งนี้มาหลายเดือนแล้ว พอดีว่ามีเจ้าทุกข์หลายรายร้องเรียนมาว่าโดนในพวกเนี้ยหลอกลวงโดยใช้วิธีการที่แตกต่างกัน
ไม่เป็นไรครับ
ไป คราวเนี้ยพวกแกได้ติดคุกหัวโตแน่ สมน้ำหน้าทำงานดีๆไม่ชอบหรืออาจเป็นโจร มันก็ต้องจบแบบนี้เหรอวะ
โอ้ยปล่อยผมนะครับคุณตำรวจโอ้ย
เฮ้ยไม่เอาครับไม่ไปผ้ม
โอ ยโอ้ยโอ้ยปล่อยผมครับ
ไป
ไอ้ ฉันขอบคุณนายมากๆเลยนะ แล้วฉันก็ต้องขอโทษนายด้วย ที่ฉันเข้าใจนายผิด ตอนนี้ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว
ไม่เป็นไรครับเจ๊ แค่เจ๊รู้ว่าผมไม่ใช่คนโกง ผมก็ดีใจแล้วครับ
งั้นเอาแบบนี้ไหม นายกลับไปทำที่ร้านเหมือนเดิม เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเพิ่มเงินเดือนให้นายด้วย
ไม่ดีกว่าครับเจ๊ ผมชอบเป็นคนสวนมากกว่าครับ ยังไงก็ขอโทษเจ๊อีกทีนะครับ
โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ถ้าวันไหนนายว่างๆเนี่ย แวะไปที่ร้านบ้างนะ เดี๋ยวฉันทำพิซซ่าอร่อยๆให้กิน
ได้เลยครับเจ๊